สวัสดีครับนะนะ นักตกปลานะครับ ท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ พบกับน้าต้องเท่าชิงหลิว ชาแนลนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ น่าจะเป็นตอนที่ห้าครับ แต่วันนี้ก็ นะครับ ด้านหน้าของเรานะครับ ก็ มีแต่จอกนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ เหลือเวิ้งอยู่ น่าจะตีสายยาวไม่น่าจะตี ตุ้งติ้งไม่ได้นะครับ ก็น่าจะ ตีได้แต่ ชิงหลิวนะครับ เราก็เลยจะวันนี้เราจะยังไม่ผสมเหยื่อนะครับ เราจะใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับ วันนี้ เราจะไม่ผสมเหยื่อถ้าเราไม่ได้ตี ปลาตองกายนะครับ แต่ก็ยังเป็นทริปตามล่าหาปลาตองกาย เหมือนเดิมนะครับ ตอนที่ห้า ก็น่าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่า จอกมันเริ่มดันมาทางเราแล้วครับ ดันมาทางเราเยอะแล้วนะครับ วันนี้ก็ มารับชมกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะ โอเคไหม มันจะ ได้ดีขนาดไหนนะครับ มันจะมี ปลาแวะเวียนมาหาเรามากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็มาลองรับชมดูนะครับ ครับ และสำหรับด้านหลังของเรานะครับ ด้านหลังของเรานะครับ ก็ดูนะครับนะครับ ท้องฟ้านะครับนะครับ ท้องฟ้าก็จะครึ้มอย่างนี้เลย นี่ครับครึ้มแบบนี้เลย นี่ ครึ้มแบบนี้เลยครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตากฝนกันตอนไหนนะครับ แต่ก็ต้องลองลุ้นกันดูนะครับ ไปรับชมไม้แรกกันเลยครับ ไปไม้แรก ไม้แรกไป วันนี้ก็จะตกเป็น แบบสายลังนะครับ ตะขอเดียวนะครับ สายลังตะขอเดียว โดนครับ ตัวแรก ปากกา ปากกาใส่งามๆครับหนึ่งตัวแต้มแรก ไปต่อครับสุดสายเหมือนเดิม สมหัวอาหารอ่อยสักหน่อยครับ ครับสำหรับหัวอาหารก็นะครับหัวเชื้อดาวกระจายนะครับ สามสิบกรัมนะครับ ไฮเกรดนะครับ ไฮเกรดแบ็กฟ็อกนะครับ ไฮเกรดแบ็กฟ็อกนะครับ สามสิบ สามสิบกรัมเหมือนกัน ผงเร่งกินนะครับใส่หน่อยเดียว มันจะปั้นได้ขนาดนี้ครับปั้นได้อย่างเงี้ยครับ เละๆจักหน่อยนะครับ เพื่อปลาจะดูดง่ายครับ ครับจับจีบแบบนี้ครับ แล้วส่งไปเลย จอกก็ ครับ ลอยมาตรงนี้เลย ลอยมาจะถึงเราแล้ว นะครับจะมาอ้อมเราไว้แล้ว โดนครับ โดนโดน โดนครับตัวนี้ตักซะหน่อย ครับ ใสสวยๆเลยตัวนี้ ใสสวยๆเลยครับตัวนี้ ครับเมื่อสักครู่นะครับ ก็ก็ได้เพิ่มมาอีกสองแต้มนะครับก็ กล้องลวนครับกล้องมันลวนนะครับเมื่อสักครู่นะครับ อากาศคืออากาศเย็นนะครับแล้วฝนตกนะครับผมแงะไปเห็นแต่น้ำหยดใส่กล้องนะครับ กล้องเลยลวนนะครับ เลยได้แก้ไขครับเลยแก้ไขกล้อง เดี๋ยวมาชมกันต่อครับ ก็น่าจะ มีอาการทุ่นให้น้าๆได้ดูนะครับถ้าเกิดว่ามันซูมถึงนะครับ ถ้าเกิดว่ามันซูมได้นะครับ ก็จะมีอาการทุ่นให้น้าๆได้ชมนะครับ ก็เดี๋ยว รอสักครู่ครับตอนนี้ก็ กำลังวอร์มกล้องนะครับนี่คุยกับน้าๆอยู่นะครับวอร์มกล้องอยู่ ครับ อากาศก็ครึ้มนะครับเดี๋ยวฝนก็ลงเม็ดเดี๋ยวก็นั่นแต่ก็ได้ปลาหมอตะกับนะครับ หรือปลากานะครับหรือปลากาปลากาภาษาอีสานนะครับ มาอีกสองสามแต้มครับ ก็ถือว่าเรา ไม่แห้วแล้วครับวันนี้ไม่แห้วแล้ว ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่ นะครับก็ เดี๋ยวรอชมไปเรื่อยๆครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อากาศก็ครึ้มๆนะครับ เหมือนจะมีฝนครับไปชมกันต่อนะครับ ไปต่อครับ ไม่โดน เอาเหยื่อเราไปกินเลย ตอนนี้นะครับ จอกก็ได้ เปิดกว้างให้เราแล้วนะครับ แต่ฝนนะครับ แต่ฝนนะครับ จะเปิดกว้างให้เราหรือเปล่านะครับ นู่นนะครับ ท้องฟ้าครึ้มๆมาด้วยนะ เมฆเยอะครับวันนี้ เดี๋ยวไปชมต่อครับถ่ายทุ่นนะครับทุ่นก็ไม่มีอาการซะงั้นนะครับ ผมก็เลยกลับมาถ่ายเหมือนเดิมครับ ใช้กล้องหน้าถ่ายเหมือนเดิม อาจจะมืดหน่อยนะครับอากาศไม่ค่อยดีครับ ทุ่นหายทุ่นหายทุ่นหายครับ โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโอ้โหปลากาตัวยังใหญ่นะครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ครับ ตัวเบ้อเลย อ๋อโดดโดดโดด โดนอีกแล้วโอ้โห ปลาตะเพียน อันนี้ตะเพียนครับอันนี้ตะเพียน โอ้เสียงบิ๊กไบค์มานะครับสามคันเลย โอ้ ไม่ติดครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อคันหน้าดินไงครับ ทุ่นมีอาการตอกลงแล้ว เปลี่ยนเหยื่อครับ นะครับก็มัวแต่เล่นโทรศัพท์นะครับก็ได้เพิ่มมาอีกแต้มนึงครับ เป็นปลาหมอตะกับนะครับเพิ่มมาอีกหนึ่งแต้ม ไปชมกันต่อครับ ไปจมไปแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้โห นะครับ ปลาหมอตะกับนะครับ เกินเลย ทุ่นหาย โดนครับโดน โดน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  โดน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  เพียน ตะเพียนครับ ครับ ปลาตะเพียนไส้งามๆอีกหนึ่งแต้ม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พุ่งเลย โอ้ อะไรวะ คันพุ่งเลยครับเมื่อกี้
ฮะ
ครับผม วันนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายอีกแล้วนะครับหมดเวลาของเราอีกแล้ว นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผลงานก็ เจ็ดแปดแต้มอยู่ครับ ก็เป็นปลาหมอตะกับนะครับแล้วก็เป็นปลาตะเพียนสาม สามแต้มนะครับเป็นตะเพียนสามตัวแล้วก็เป็นปลาหมอตะกับซะ เจ็ดแปดตัวครับก็ วันนี้ก็ถือว่า มีผลงานให้นานาได้ดูชมนะครับ กับเหยื่อซองดำนะครับ Black Fox นะครับ ครับไฮเกรดซองดำ Black Fox นะครับ ก็ เป็นผลิตภัณฑ์ไฮเกรดอีกชนิดหนึ่งนะครับอีกชิ้นหนึ่งที่ ตอบสนองกับปลาได้ดีมากครับ และผู้สนับสนุนของเรานะครับ ทางเช่าผสมโสมเกาหลีนะครับตาภูริพัฒน์แปดแปดแปดนะครับ ถ้านานาท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อทาง เฟซน้าต้องเท่าชิงหลิวได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็ เป็นตอนที่ห้านะครับของตามล่าหาปลาตองกายแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจอกเข้านะครับเดี๋ยวก็ อันนู้นอันนี้นะครับก็เลยไม่สำเร็จนะครับและสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอให้นานะนักตกปลานะครับแล้วก็เพื่อนผู้ชมทุกท่านนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับบ๊ายบายครับ